ที่เห็นแม่น้ำนี่ คือแม่น้ำเมย กั้นระหว่างฝั่งนู้นพม่านะครับผู้อพยพที่ว่าเขามีสงครามกัน ส่วนฝั่งนี้ เป็นฝั่งไทยนะครับ แม่น้ำกั้นแบ่งเขต ขายอะไรมา
บอกเลยเอาไง
แปลว่าอะไรวะ
โอเค
มา
เปิดแมสได้
เพื่อนๆอาจจะงงนะครับ ที่บ้านผมเรียกแตง ไม่ถ้าเชียงใหม่เรียกแตงเจ้า
เออ
<laughs> ถ้าใต้นี่ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะอีสานเรียกบักแตง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่าเขาเก็บกันยังไง ส่งถึงมือผู้บริโภคกันยังไง เดี๋ยวอาต๋องยุแยงจะพาไปดูนะครับ ถึงไร่เลย แต่ก่อนอื่น ไปดูเจ้าของก่อนดีกว่า น้าแป้นกับพี่ลีนะครับ นี่พี่ลีครับเข้ามาใกล้ๆหน่อยเห็นความสวยหน่อย พี่ลีนะครับ สวยงาม น่าดูน้าแป้นของเรา
เจ้าของ
เจ้าของโกดังช่องเงินสด
ใครอยากขายแตง ติดต่อเลยครับเบอร์โทร
ศูนย์ แปด เก้า สอง หก แปด ศูนย์ แปด สาม สามโกดังชอบเงินสด
นี่ครับ
จ่ายตังค์ทุกวัน
อ่า
อันหน้า
ฮ่าฮ่า
หรือฉายาอีกหนึ่งอย่างน้าแป้นรีเจนซี่ มาเดี๋ยววันนี้
เชิญเข้าป่าแตง
เดี๋ยวจะพาไปดูที่ป่าแตง
โอเค
เขาทำกันยังไงป่า
อืมใช่ด้วยครับ
ทางไป สวนแตง ลุงนี่เขาก็ย่องจริงนะ
อืม
พรุ่งนี้ละมั้งถึงเนี่ย กำลังไปป่าแตงนะครับดูทาง
โอ้โห ทาง
โอ้โห
มันไปที่
กว่าจะไปถึงมือผู้บริโภคดูนะครับ
หลังโยกหมดแล้วเนี่ย
ติดชายแดนเลยนะครับติดชายแดนเลย
โอ้
เฮ้ยนั่นสูตรอะไรวะน่ะ
ไหน
น่าเต็นท์
ฝั่งพม่าแล้ว
ฮะ
ฝั่งพม่าแล้ว
เขามาเหรอน่ะ
ที่เขาอพยพไงนั่นเออนะที่เขาหนีสงครามอ่ะ
เหรอ จับกล้องถ่ายเร็ว นี่นะครับแม่น้ำเมยแล้วนะครับตรงนี้นะครับ แม่น้ำเมยนะครับ
แม่น้ำเมยนะครับนี่ แม่น้ำเมยฝั่งนั้นเป็นศูนย์อพยพนะครับ ที่พักพิงชั่วคราวนะครับลี้ภัย สงครามนะครับ อันนี้รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทรีสอร์ทคนงาน อืม ตอนนี้เขากำลังเตรียมพื้นที่เพาะปลูกนะครับ อะไรเนี่ย
มะอามะ
อามะอามะขอโทษนะครับ
อามะพันเต
สาระไม่ค่อยจะมีนะครับช่องนี้
สาระไม่มี ไม่ดูไม่ได้แล้ว
สุดลูก
อีพี
โอ้โห
นี้ของดีริมฝั่งพม่าเลย
อืม เอายิงกันฝั่งนู้นฝั่งนี้ปลูกผักครับ
นะครับ โอ้โห เอาละ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนแตงแล้วนะครับ โอ้โหริมเมยเลยนะฮะมาเดี๋ยวอาตองพาไปดู ตามมา come on come on นี่วิธีการของเขามาคัดคัดแยกนะครับ อันนี้ เขาเรียก แตงเล็ก ดูขนาดเปรียบเทียบนี่แตงเล็ก
อืม
ราคาก็แพงขึ้นไป อันนี้แตงกลางเห็นไหมครับขนาดต่างกันไหมครับ
อืม
เล็กกลางแตงใหญ่นี่คือแตงใหญ่นะครับเราจะเทียบขนาด
อืม อืมมันแตกต่างกันในราคา
แตกต่างกันที่แตงเล็กจะอร่อยกว่า
อืม
ข้าวมันไก่ข้าวผัดกะเพราข้าว
อืม
ผัดไข่ทุกอย่างมีแตงกวาเคียงเป็นอาหารเคียงนะครับ
อืม อืม
กลางใหญ่ ใหญ่ที่ถูกสุด นะ
อืม
บางคนเอาไปใช้ผิดประเภทนะครับ <laughs>
อันนี้ออกไม่ได้ละ
อันนี้เขาเอาไว้กินนะฮะสาระสาระหน่อยอาตองนี่ ส่วนนี้แตงข้อ ถูกสุด เห็นไหมครับ
อืม
แตงข้อ
อันนี้คือไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
ไม่สมบูรณ์
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปดู
อืม
ตอนเขาเก็บกันดีกว่า
โอเค ทางเข้านะครับเนี่ย
ระวังลื่นนะครับตากล้อง
เละแล้ว
<laughs> เข้ามาเข้ามา นี่คนงานเริ่มแบกแล้ว
อืม
โกโก
อืม
โกเริ่มแบกมาแล้ว หาโกหน่อย
อืม
นี่นะครับแบกมาแรงงานล้วนๆล้วน
ไม่ใช่เบา
ไปไปดูคนงานเก็บกัน
ๆครับ
จะพาไปดูคนงานเขาเก็บกันยังไง สดๆจากไร่
อืม
มาดูตอนที่คนงานเขาเก็บกันดีกว่า มา ตามมา นี่นะฮะต้น แตงกวาเขาปลูกกันอย่างนี้นะฮะ มีไม้หลัก นี่ไม้หลัก เชือกตะข่าย เพื่อประคองให้ต้นแตงเขาไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป นี่สดสด สดสดจากไร่ นี่อามะกับอาโกเขาเก็บกันอยู่ ดูหน้าด้วยเห็นไหมนี่ เด็ดเลยละกัน จึง
Go away.
สดสด นี่ตากล้องเราอันนี้ นี่นะครับ แตงกวาแตงกวา อืม นี่อันนี้มะนาว ทะเลทะเล
Hold on, hold on.
เทเลย มา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่ถุงดีกว่า ตอนนี้เราก็รู้วิธีการเก็บแล้วเนาะ ชมบรรยากาศมุมสูงสักนิดนึง โดนมือถือ <laughs> โกบอกมึงเล่นอะไรกันวะ <laughs> พื้นที่น่าจะเกือบเกือบเกือบ เกือบเกือบยี่สิบไร่หรือประมาณยี่สิบไร่ได้เลยเนี่ย แตงจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ มา เรามาดูวิธีการใส่ถุงกันดีกว่า ว่าเขาใส่กันยังไง
อืม
<laughs> เสริมสักใกล้นะ
อะไร
นี่เขาก็จะเริ่มคัดแตงนะครับ
อืม
คัดแตง แยกเบอร์
อืม
แยกไซส์ เพื่อที่จะใส่ถุง
อืม
นี่คือถุงที่เขาใส่แล้วนะครับ ถุงที่เขาใส่แล้วพร้อมจะส่ง
อืม กี่กิโลครับเนี่ย
ถุงละสิบกิโลหนึ่งถุง หนึ่งถุงสิบกิโล <laughs> มีแซวมีแซว พอแยกเบอร์เสร็จ ก็ใส่ตะกร้าพร้อมชั่ง นี่กิโลรุ่นใหม่นะครับมีสองเข็ม <laughs> ไม่ใช่มันเก่า สิบกิโลปุ๊บเตรียมถุงมา โอเค อ่า ไม่หันมาหากล้องเลยนะ โกเนี่ย มัดปากมัดปาก <laughs> มัดปากถุงเสร็จ ไป วางไว้เพื่อเตรียมส่ง
หามือด้วยนะครับเนาะ
และนี่ก็คือวิธีการนำแตงออกจากไร่ ไปถึงมือผู้บริโภค ไปถึงปากถึงหม้อถึงกระทะ ไปวางเรียงข้างๆข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดไข่โอ้หลายเมนูแตงกวาเนี่ยเขาใช้กัน นี่นะครับ ต้นทาง กว่าจะเข้ามาถึงไร่ ไกลเอาเรื่องเลยอยู่ติดริมฝั่ง ชายแดนพม่าเลยนะครับ พอใส่ถุงเสร็จ ก็ยกขึ้นรถนะครับ แล้วก็เข้าตลาด ทำการขายต่อไป เอาละ อี พี นี้ น่าจะรู้เรื่องกันแล้วนะครับว่ามันไปได้ยังไงถึงมือท่านได้ยังไงแตงกวา ต้องขอบคุณ น้าแป้นกับพี่ลีด้วยนะครับที่ให้โอกาสอาต๋องยุแยงได้มา ถ่ายทำ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์ กดกระดิ่งด้วยคลิปหน้าจะได้รับชมกันต่ออีก ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย มาดูครับบ่อโบราณ กินได้ไหมเนี่ย
น่าจะไม่
<laughs>
เออ
ขายอะไรมา
บอกเลยเอาไง
แปลว่าอะไรวะ <laughs> ที่เห็นแม่น้ำนี่ คือแม่น้ำเมย กั้นระหว่างฝั่งนู้นพม่านะครับผู้อพยพที่ว่าเขามีสงครามกัน ส่วนฝั่งนี้ เป็นฝั่งไทยนะครับ แม่น้ำกั้นแบ่งเขต แบ่งเขตเลยครับตรงนี้ นี่นะครับแม่น้ำ ที่เห็นภูเขานู่นนะพม่าแล้วนะครับพม่าแล้ว <coughs> นู่นตากล้องผมไปฉี่แล้วนะ ดูสินะ <laughs> วิถีชาวบ้านรู้เห็นไหมนะครับ คนกำลังซักผ้าอาบน้ำมันอยู่ ชาวพม่า
ส่งส่งส่งมโนอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอ้วิวดีมากเลย
ดูดูภูเขาช่องนู้นเห็นไหม
อืม